สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามคืนนี้เราจะไปเริ่มกันที่เรื่องราวของซีเกมกันก่อนเลยครับไปติดตามความพร้อมของทีมฟุตบอลชายของทีมชาติไทยที่จะเจอกับทีมชาติมาเลเซียในวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากครับติดตามได้จากทางด้านคุณเกริกชัยคุณโฑผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานจากที่นั่นรวมไปถึงผลการแข่งขันกีฬาชนิดอื่นๆด้วยในช่วงของยุทธการยึดเจ้าซีเกมครับ
แข่งช้างศึกนะครับวันพรุ่งนี้จะลงสนามพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับซึ่งทางด้านโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์นะครับให้นักฟุตบอลลงฝึกซ้อมในเวลาแข่งขันจริงนะครับเพื่อให้ปรับสภาพร่างกายซึ่งโค้ชโชคก็มั่นใจนะครับว่าพรุ่งนี้ทีมชาติไทยจะสามารถเก็บ3คะแนนได้ครับ แข่งช้างศึกทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันพรุ่งนี้เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยโดยสถานการณ์ตอนนี้ทีมไทยลงเตะ2นัดมี6คะแนนส่วนมาเลเซีย2นัดมี3แต้มเกมนี้หากทีมไทยชนะโอกาสเข้ารอบค่อนข้างที่จะสดใส โดยการซ้อมวันนี้นะครับโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์หัวหน้าผู้ฝึกสอนได้เลือกเวลาซ้อมตามตารางการแข่งขันจริงเพื่อให้นักเตะปรับสภาพร่างกายและคุ้นเคยกับสภาพอากาศพร้อมเปิดเผยว่าแม้อากาศจะร้อนแต่เชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาของทีมไทยเพราะสภาพร่างกายของนักเตะทุกคนมีความพร้อมส่วนการเจอกับมาเลเซียที่เพิ่งแพ้เวียดนามมาเกมนี้พวกเขาต้องการที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้แต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ทีมไทยจะต้องเก็บ3แต้มให้ได้เท่านั้น
พรุ่งนี้น่าจะมันนะครับเพราะว่ามาเลเขาต้องเปิดเกมรุกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ข้างหลังอาจจะมีเยอะแต่ว่าผมบอก ลูกทีมแล้วว่านะฮะ เกมรับต้องมาก่อนนะครับตอนนี้นะครับถ้ารับดีนะครับเกมรุกเดี๋ยวเราทำได้เองนะมันไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ ร้อนจริงนะฮะแต่ว่าก็ทั้งคู่ก็เล่นเหมือนกันนะฮะเราได้เปรียบที่เราได้พักอีก2วันนะครับของเขาได้พักวันเดียวเพราะฉะนั้น ทำยังไงก็ได้ให้เด็กนะให้เด็กของเราเนี่ยเล่นบอลออกบอลเร็วที่สุดนะฮะถ้าเขาไล่บอล เดี๋ยวไปดูนาทีที่60 70 80เดี๋ยวจะเห็นผลนะครับ
แม้อากาศจะร้อนนะครับแต่แข้งช้างศึกก็บอกว่าไม่มีปัญหานะครับซึ่งสำหรับสถิติระหว่างทีมชาติไทยกับมาเลเซียเคยเจอกันนับเฉพาะในซีเกม5ครั้งหลังสุดนะครับไทยแพ้ไป2ครั้งเสมอ1ครั้งแล้วก็ชนะทีมมาเลเซีย2ครั้งนะครับ2ครั้งหลังสุดก็คือที่อินโดนีเซียแล้วก็ลาวนะครับไทยแพ้ทั้ง2นัดรวดเลยนะครับและนี่เป็นความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชายชุดซีเกมที่ประเทศสิงคโปร์เกริกชัยคุณโตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
สำหรับผลเทเบิลเทนนิสคู่ผสมรอบชิงชนะเลิศครับพาดาศักดิ์ตันวิริยะเวชกุลกับทางด้านสุธาสินีเสวตบุตรเจอกับคู่มือหนึ่งของสิงคโปร์ก็คือยูเมียงหนูที่จะคู่กับจางซีไอผลปรากฏว่าเราต้านความแข็งแกร่งของเจ้าภาพไม่ไหวครับแพ้ไป4เกมรวด 7-11 5-11 9-11 และ 6-11 ครับพลาดโอกาสในการทำประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองในรอบ 30 ปีต่อจากคู่ของมานพกันทวังกับขวัญตากุมุตพงพาณิชย์ที่เคยทำได้ในซีเกมส์ครั้งที่ 13 เมื่อปี 2528 ที่ไทยนั้นเป็นเจ้าภาพครับ ส่วนฟันดาบครับไทยนั้นเก็บเพิ่มได้ 3 เหรียญทองแดงจากเอเป้ชายก็คือปัณวัฒน์แจ่มเจริญครับที่พลาดท่าแพ้ให้กับหลิมเหวยเหวินจากสิงคโปร์ไป 14-15 คะแนนเฉือนกันไปเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นส่วนประเภทฟลอยหญิงครับนันทนาจันทสุวรรณศิลป์แพ้ให้กับหวังเหวินหญิงของสิงคโปร์ไป 9-15 คะแนนและประเภทเซเบอร์ชายวีระเดชโคตนี่แพ้ให้กับชอยยูยองของสิงคโปร์ 12-15 คะแนนแพ้รวดให้กับเจ้าภาพไปเลยครับส่วนสรุปเหรียญรางวัลในวันนี้คุณผู้ชมครับอันดับ 1 เป็นเจ้าภาพสิงคโปร์มี 5 เหรียญทอง 3 เหรียญเงินแล้วก็ 3 เหรียญทองแดงส่วนอันดับ 2 เป็นเวียดนามครับมี 2 เหรียญทองไทยเรานั้นโดนเบียดหล่นมาอยู่อันดับที่ 3 ยังไม่มีเหรียญทองแต่ว่ามี 2 เหรียญเงินกับ 4 เหรียญทองแดงครับ